สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาปลูกยางนะครับเด้อยางใหม่บางคนบ่เคยปลูกจักเทื่อว่าเขาปลูกจังไดนะครับ อันดับแรกนะครับนี่ ต้องเตรียมหลุมก่อนนะครับนี่อันนี้คือหน้าฝนตกใหม่ๆก็เลยขุดประมาณนี้ก็ได้ครับกว้างประมาณ หมกจกหนึ่งกับประมาณ 4-5 หมกจกนะครับขึ้นทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับ เมื่อเราขุดหลุมแล้วนะครับ เฮาก็ใส่ นี่ครับ ฟูราดานครับฟูราดานนะครับ ห้อยลงไปนะครับเด้อ ฟูราดานนะครับห้อยในหลุมนี่แหละครับ ประมาณซ้อนหนึ่ง ตามด้วยนี่ครับพี่น้อง ปูนขาวนะครับ ปูนขาว ก็ห้อยนะห้อยอ้อมนะครับ แล้วก็ลงไปน้ำ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือต้นยางประมาณสองซัดนะครับเขาเอิ้นนี่อันนี้ก็วิธีการนับซัดก็คือนี่ซัดหนึ่ง ขึ้นมานี่อีกซัดหนึ่งนะครับ บางคนซัดหนึ่งก็ปลูกก็ได้สองซัดปลูกก็ได้นะครับเด้อ นะครับ การปลูกเฮาก็เบิ่ง ว่าจะให้ ต้นมัน ก่อนปลูกนี่เฮาก็ต้อง ยางนี่ถ้าเพิ่งหดน้ำนะให้เห็นให้เบ้ามันแข็งนะครับ บ่แม่นว่าหดมื้อนี้เอาไปปลูกมื้ออื่นบ่แม่นนะพี่น้องให้หยุด ให้เซาหดน้ำประมาณ2-3 มื้อนะครับ เพื่อให้เบ้าเป็นดินเหนียวนะครับนี่เบ้าเป็นดินเหนียว นะครับ เอาให้มันแข็ง ให้เบ้ามันแข็งมันจังกรีดง่ายนะครับ การปลูกให้หันอันนี้ไปรับแสงนะครับ เด้อ นะครับ ไปทางไฮ่ก็คือปลูกหันไปทางเดียวกันนะครับ พี่น้อง นะครับ หันไปทางใดก็ได้ว่าทางเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่คนก็จะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้มันนะครับนี่ ย่างของมาเบิ่งไกลๆบ้างครับนี่ นี่ครับนี่หันตามันนี่ให้หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ นะครับ เบิดไห้นะครับไห้มีจักต้นก็ให้หันไปทางเดียวกันบ่แม่นหันไปคนละทางนี่พี่น้องนะครับเมื่อเฮาเตรียมหลุมแล้วนะครับนี่เฮาเตรียมหลุมแล้ว เฮาขั้นตอนการปลูกเฮาก็ค่อยๆกรีดนะครับอาจจะวางไว้ ลักษณะใดก็ได้นะครับนี่ กรีด ครับ เอามีดเขาๆในเด้อนะครับ กรีดปุ๊บ เฮาก็ค่อยๆแกะถุงออกนะครับ นี่มันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ พี่น้อง นี่ ลักษณะนี้นะครับ พยายามอย่าให้มันแตกออกจากกันนะครับนี่เราก็ จับตั้งไว้นะครับ มันก็สิมีหากมัน นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเฮ็ดนะครับ พี่น้อง ค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับอย่าให้มัน แตกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บได้ออกมาแล้ว เราก็ตั้งให้หันอันนี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับ พี่น้อง ตั้งลงนะครับ มองผีปูนขาวฟูรดานลุยูนั่นละ นะครับ ตั้งแล้วก็จับไว้ครับค่อยๆเกลี่ยดินลงนะครับ ค่อยเกลี่ยดินลงนะครับ เด้อ ก็กดไว้น้ำครับ เอามือกดไว้น้ำ นะครับให้มันอยู่ นี่ครับพี่น้อง กดไว้ นะครับ นี่ครับเบื้องต้นนะครับ จากนั้นนี่ครับพี่น้อง ให้ใส่โจกนะครับ เดี๋ยวค่อยๆขุดมานะครับ อย่าขุดแห้งนะครับ ยันมันถือกันนี่มันล่ม นะครับ ขุด พิถีพิถันแน่ด้วยครับช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ เอามือใส่น้ำนะครับ เอามือกดไว้น้ำครับพี่เนี่ย พี่น้อง ครับ การถม ขุดทางอื่นถม นะครับ นี่พี่น้อง ขุดดินข้างๆนี่แหละนะครับ ครับ ครับพี่น้อง ครับ อย่าให้ถมนี่นะครับ นี่ ให้ห่างจาก ให้ห่างดินที่เขาถม ให้ห่างจากต้นที่ ออกมานี่ประมาณ 2 ถึง 3 เซนนะครับ พี่น้อง อย่าให้อันนี้ห่างหลาย กันห่างหลายมันจะขึ้นโคนนะครับ ต้นยางนะครับ ให้ห่างประมาณนี่ 2 นิ้วนะครับ เอานิ้วแทกเบิ้ง นะครับ ขาวๆ เอาก็ เหยียบอีกให้มันแน่นนะครับ นี่ แค่นี้ก็ เรียบร้อยครับต้นหนึ่งนะครับ ในการปลูกยางแต่ละต้นก็ประมาณนี้นะครับลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ พี่น้องเด้อ ขอบคุณในการรับชมนะครับ เด้อสวัสดีครับ